สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Music Plant นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเอฟเฟกของ Caline นะครับ เป็นเอฟเฟก Overdrive นะครับ ชื่อรุ่นว่า Crazy Cacti Overdrive CP ยี่สิบ นะครับ โอเค เรามาดูหน้าตาของมันกัน ตัวนี้นะครับใช้อะแดปเตอร์ เก้า โวลต์นะครับ นี่มีเขียนบอกไว้แล้ว จะมีมาให้ สี่ knob knob แรกนะครับเป็น Volume นะครับ knob สองนะครับเป็นโทนนะครับ เอาไว้ปรับย่านเสียงครับ knob สามนะครับเป็น Drive นะครับ เพิ่มเสียงแตก knob สี่นะครับเป็น Boost นะครับ เอาไว้เพิ่มเสียง boost ของกีตาร์นะครับ โอเค แล้วก็จะมี mini toggle switch นะครับสองฝั่งนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับจะมีอยู่ สาม โหมดนะครับ โหมดแรกนะครับจะเป็น Comp Cut นะครับ Comp Cut คืออะไร Comp Cut คือเอาไว้ boost เสียง clean นะครับ ก็จะมีความแตกอ่อนๆนิดนึง FM คือ flat-mids นะครับ คือเสียง Overdrive ปกตินะครับ Vintage นะครับ คือเสียง Overdrive Vintage นะครับ มีความแตกมากกว่า FM นะครับ ต่อมาฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวาจะเป็น Mini Toggle Switch นะครับ จะมี สอง โหมดนะครับ ก็คือ Standard แล้วก็ MOSFET นะครับ จะเป็นโหมด Boost นะครับ Standard นะครับ คือ Boost ปกตินะครับ ส่วน MOSFET นะครับ คือจะ Boost ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งของ Standard นะครับ เสียงจะมีความอิ่มมากกว่า ซึ่งมันจะมีเงื่อนไขอยู่นิดนึงก็คือทั้ง สาม โหมดเนี้ย Comp Cut FM Vintage เนี่ย สามารถใช้ Standard ได้หมดเลย แต่ว่า MOSFET จะใช้ได้แค่กับ Vintage อย่างเดียวนะครับ โอเค แล้วก็ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดการใช้งาน นี่จะมีไฟขึ้น ปุ่มนี้ก็เป็นปุ่ม Boost โอเค โอเค อันนี้เป็นเสียง clean เปล่าๆนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า Effect Caline Overdrive ตัวนี้นะครับ ชื่อรุ่นว่า Crazy Cacti นะครับ ซี พี ยี่สิบ นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากให้รีวิวเครื่องดนตรีหรือว่าอุปกรณ์ชิ้นไหนของทางร้าน Music Plant นะครับสามารถคอมเมนต์กันมาได้เลย อี พี หน้านะครับเราจะมารีวิวเอฟเฟกตัวไหนต่อนะครับรอติดตามกันได้เลย แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่อง Music Plant ไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ